นะคะก็มากินทุเรียนพันก้านยางกันนี่ยาว
ไหนก้าน
ประมาณนี้เลย
มันจากลูกไหน
อันนี้
จากลูกนี้ค่ะ
จากลูกนี้อันนี้รอสองวันแล้วกินได้เลย ส่วนอันนี้ก็ยังไม่เสิร์ฟนะคะส่วนอันนี้พ่อเพิ่งมาเก็บเมื่อตะกี้เองนะ
อ๋อมันหล่นหรือว่ายังไงใครเล่นไปเอามัน
มันหล่นสดๆเลย
ลมพัดแรงนะคะฝนตก
อันนี้ลมพัดเลงสองลมพัดไป
กินได้ยัง
ส่วนอันนี้เพิ่งไปเก็บตะกี้
กินได้ยังอันนี้
ลูกนี้กินอันนี้ยังยัง
ดูยังไงก็กินได้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีกลิ่นหอมๆออกมา
มามากินกัน
อืม
อืม
หรือว่า
โอ้ยตาย
หรือว่าถ้าเราเคาะมันก็จะได้ยินเสียงยังไง
บอกบอก คนมากินกันเลย
เนี่ย อืม
โอ้ my god
อันนี้ลูกเล็กนะ
อันนี้เลยนะคะ
อืม ดูเนื้อมัน
ชิมตอนแรกคิดว่าเป็นมะม่วงซะแล้ว
รสชาติเป็นไง
หวาน หวานมัน
อืม
เค็ม
เค็มด้วยเหรอ เค็มมือน้องแหละ
อร่อย
อร่อยเหรอ อืมรสชาติพอดีไหม
ก็กรอบกรอบ
อืม
เอาแกะไม่